กำลังเข้าไปเที่ยวชมเขื่อนและสันเขื่อนนะครับ ขึ้นไปบนสันเขื่อน ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ตรงชื่อเขื่อนอุบลรัตน์
ลูกป้อน
ตรงนั้นเป็นสันเขื่อนนะ ตรง
สะพาน
ถึงแล้วเขื่อนอุบลรัตน์ของเรานะ เนี่ยครับ นี่เอามากเลย นี่ครับ มาถึงแล้ว เขื่อนอุบลรัตน์อันนี้เป็นบริเวณสันเขื่อนนะครับ ร้านอาหารนะ ดูครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะใหญ่มากนะ ปริมาณน้ำก็ค่อนข้างเยอะ ในช่วงนี้ อ้อมเขาลูกนี้ไปนะ นี่ครับ บริเวณสันเขื่อนก็จะมี สนามหญ้าให้นั่งปิกนิกพักผ่อน นี่ขวามือนะครับ จะพา เพื่อนๆมาชมไฮไลท์ตอนนี้นะ นี่นะเพื่อนดู เป็นประตูระบายน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเพื่อน ลำน้ำพองนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ ลำน้ำชีนะครับเพื่อน